สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลค่ะและนี่รอรถเมล์อยู่นะคะ วันนี้จะเข้าไปเดินเล่นในเมืองอีกวันหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ที่จะเข้าไปในตัวเมือง Bergen Norway ค่ะ ป้ายรถเมล์ที่นี่นะคะ เดี๋ยวรถเมล์ก็ กำลังจะมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้างแถวๆบ้านที่แม่นุชมาประจำแต่ว่าวันนี้จะเข้าไปเดินเล่นในเมืองอีกวันหนึ่งค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ หิมะเพิ่งจะหยุดตกไป อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะแต่กำลังจะเข้าเมืองค่ะ รถเมล์กลางวันคนไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนนี้แม่นุชก็ถึงในตัวเมืองเบอร์เกนแล้วนะคะ ก็เป็นจุดเดิมที่อยู่จากคลิปที่แล้วค่ะ แต่ว่าเข้ามาวันนี้หิมะไม่ตกแล้วนะคะ มีตกมาช่วงเช้า ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นย่านที่เป็นต้นซากุระ เป็นดอกซากุระนะคะ พาเพื่อนๆเข้ามาเดินเล่นอีกวันหนึ่งว่า พออากาศดีๆ หิมะไม่ตกแล้วเนี่ยบรรยากาศตัวเมืองเบอร์เกนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกับแม่นุชจ้ะ Let's go ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงของดอกครูครุสหรือว่าโคคัสในภาษาอังกฤษค่ะ เป็นดอกไม้สีม่วงนะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าบัวดินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ 50,000 กว่าดอกนะคะ ถูกปกคลุมไปด้วย หิมะนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นทางที่นุชนั่งรถเมล์แล้วก็เดินเข้ามาจะมีสองฝั่งนะคะจำได้ไหมเอ่ยที่เมื่อวานแม่นุชถ่ายตรงนี้ให้ดูค่ะ 50,000 กว่าดอกสำหรับ บัวดินนะคะ หรือว่าโคคุสครูครุสใน โครคัสในภาษาอังกฤษครูครุสในภาษานอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ก็คลุมไปด้วยหิมะแบบนี้นะคะ ดูได้ว่าหนาวแค่ไหนนะคะ ทะเลสาบตรงนี้จะ กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟนะคะที่จะไป airport บ้านเมืองของคนนอร์เวย์ส่วนมากก็จะ ตั้งอยู่ตามไหล่เขาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่เลยแม่นุชออกมาเก็บภาพบรรยากาศพามาเดินเที่ยวตัวเมืองเบอร์เกนอีกวันหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นซากุระค่ะ ยังไม่ผลิใบเลยนะคะ ไม่มีหงส์สักตัวค่ะ ส่วนมากจะมี ที่เห็นยืนอยู่บนน้ำแข็งนั่นคือ นกนางนวลนะคะ นกนางนวลเพราะว่าตรงนี้นะคะเมืองเบอร์เกนก็เป็นเมืองท่าที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะ ก็จะมีนกนางนวลอาศัยอยู่นั่นเอง แถวๆนี้นะคะถ้าเป็นหน้าร้อนซากุระบานทิวลิปดอกไม้แถวเนี้ย จะสวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายให้ดูมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเด็กนะคะ เต็มไปด้วยงานศิลปะ งานสถาปัตยกรรมนะคะ หรือว่ารูปปั้นต่างๆ ประติมากรรมนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ทางที่มนุษย์เดินเข้ามาค่ะ ย่านนี้นะคะ หรือว่าแถบนี้ก็จะเต็มไปด้วย museum นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานประติมากรรมค่ะ แดงๆนู่นอีกนะคะ คือเยอะแยะมากสำหรับคนที่ชอบเสพงานศิลปะนะคะ ที่นี่คือเยอะมากเป็นอีกหนึ่งเมืองที่นอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ยังมี museum และก็เป็นเมืองท่าจ้า ต้นซากุระต้นใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ริมทะเลสาบมุมนี้ค่ะ ทะเลสาบตรงนี้นะคะ กว้างมากเลย แต่ว่าน้ำแข็งยังไม่แข็งพอนะคะ ยังไม่หนาพอที่จะสามารถลงไปเล่นไอซ์สเก็ตได้ อาจจะมีบางปีที่น้ำแข็งในทะเลสาบตรงนี้ที่อากาศติดลบเยอะๆ แล้วน้ำแข็งหนาๆนะคะ สามารถลงไปเล่นไอซ์สเก็ตได้ แต่ว่า Bergen Norway ยังไม่หนาวขนาดนั้นหลายปีแล้วนะคะ ไม่รู้จะให้ดูความเก่าแก่ของต้นซากุระต้นนี้นะคะ เขาต้องใช้ เหล็กมาค้ำยันไว้ เพราะว่ากลัวว่ากิ่งของเขาจะหักลงมานะคะ แอบมีเห็น แตกยอดบ้างแล้ว ผลิใบบ้างแล้วนะคะ คือเป็นต้นใหญ่ที่เก่าแก่มาก ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าปลูกมากี่ปีนะคะ ถึงจะได้ขนาดนี้ ก็ต้นซากุระก็เหมือนหลายๆประเทศทั่วไปที่ได้รับเป็นของขวัญมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ พาเพื่อนๆเดินมาดูมุมนี้ของเมืองกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นลานกิจกรรมที่มีการจัดเทศกาลอาหารไทยนะคะ หรือว่าเป็นThai Food Festival งานหลากหลายก็จะจัดบริเวณตรงนี้นะคะ ปูด้วยหินอ่อนเวลาเดินเนี่ยต้องระวังเลยนะคะ ไม่รู้จะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ ว่าพื้นหินอ่อนประมาณนี้ เวลาเดินเวลาเป็นหิมะเนี่ยจะเดินแล้วจะลื่นมากนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นซากุระนะคะ แล้วก็นกนางนวลที่อยู่บนน้ำแข็งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับอีกมุมหนึ่งของเมือง Bergen Norway นะคะ ให้ดูข้างหลังเป็นทะเลสาบนะคะ ที่อยู่ข้างหลังไม่รู้นี่มาเดินเล่นคนเดียวค่ะ สามีได้คิวดูลูกค่ะ ที่นี่ก็จะประมาณนี้แหละเวลาแบบ สามีหยุดงานแม่นุชก็ออกมาเที่ยวได้นะคะ ข้างหน้าพวกเรานี่ก็จะเป็นนกพิราบนะคะ นกพิราบนี่อยู่ได้ทุกที่จริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะอากาศหนาวๆเต็มไปด้วยน้ำแข็งเต็มไปด้วยหิมะนะคะ ก็ ยังมีนกพิราบค่ะ นกพิราบนกนางนวลค่ะ ส่วนเป็ดกับหงส์นะคะแม่นุชไม่เห็นมีเลยค่ะ นกพิราบแล้วก็ นกนางนวลค่ะ แสบตามากไม่ได้เอาแว่นตามา ให้ดูความสวยงามของเมืองเบอร์เกนแบบ 360 องศาเลยนะคะ ตรงทะเลสาบตรงนี้ค่ะ ตรงลานกิจกรรมนะคะ นี่เลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ จะให้ดูนะคะว่านกพิราบเยอะแค่ไหน ไปทางนู้น เกาะอยู่ทางนู้นนะ นกพิราบทั้งนั้นเลยค่ะ มีอยู่ทุกที่จริงๆ คือเขาไม่กลัวหนาวนะคะ รถไฟที่นี่นะคะ จะเป็นจุดสิ้นสุดสถานีที่เมืองเบอร์เกนค่ะ ให้ดูรถไฟที่นี่ว่าแตกต่างจากบ้านเราไหมนะคะ อยู่ร้านขายอุปกรณ์แฮนด์เมดค่ะ นี่ได้หิน จะซื้อหินไปทำสร้อยค่ะ เยอะแยะเลยร้านนี้เป็นร้านใหญ่เลยค่ะ มีมุกมีหินเยอะแยะเลย ถึงบ้านแล้วนะคะ มนุษย์กำลังจะเข้าบ้านค่ะ ให้ดูฟุตบาทที่นี่ค่ะ จะกว้างหน่อยเพราะว่าเขาจะทำเผื่อไว้สำหรับให้รถตักหิมะนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนทางขึ้นบ้านแม่นุชค่ะ นี่ ให้ดูอีกแล้ววันนี้อากาศดีมาก